ฉันมาแล้ว พวกนายอยู่ไหนกัน อย่าหนีฉันเลยฉันเป็นคนดี
เฮ้ย
โอ้ที่นี่มันใหญ่มากแล้วก็มีถึง3ชั้นนะพี่แจงแกหาไม่เจอแน่
โอ้
ฮะ
โหฉันจะบอกว่าเมื่อกี้ฉันเกือบไป ฉันขยับ
อ๋อ
3 ชั้นเลยเหรอ
เฮ้ย
ใช่ฉันจะอยู่กับสิ่งที่
อุ้ยเมื่อกี้ฉันขยับเกือบโดน
แสดงว่าอยู่ใกล้จุ๊บแจงเด็
แม่ จะบอกว่าตอนนี้นะครับเดี๋ยวฉันจะเป็นคนพากย์รับหน้าที่การพากย์ของจุ๊บแจงให้เอง จุ๊บแจงพยายามเอาหน้าชนกับทั้งตู้ทั้งของเล่นแล้วก็ทั้งบล็อกต่างๆนะครับแต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่เจอใครเลยแม้แต่น้อยโอ
ทำไมกันนะ เขาหายไปไหน้กันหมดนะ ของเล่นเยอะมาก พี่ดูแมปของเล่นดิ โอ้โห
น่าสงสารเขานะครับที่เขาจะต้องหาแมปของเล่นด้วยตัวคนเดียว
อุ๊ย
<chuckles>
และเขาก็เก็บเหรียญด้วยนะครับผม
เขาไม่ได้หาของด้วยนะครับเขาหาเหรียญ
ตอนนี้จุ๊บแจงอยู่ในโซนของอวกาศรู้สึกว่าในโซนนี้เนี่ยจะมีหุ่นนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นยานหรือว่าจะเป็น
เอาว่าไง
เหี่ยวย่นหรือว่าจะเป็นเต่งตึงอะขวดละ
เหี่ยวย่นคืออะไร
อะไรคือเหี่ยว
ยาน
เหี่ยวย่น
ย่น
คืออะไรอ่ะ
น่ะ
อะยานไง
อ๋อยาน
อ๋อ
เฮ้ยเขามีการเล่นคำนะเนี่ย
ใช่นะ
เอาล่ะฉันว่าฉันอยากจะออกมาเพื่อเฮ้ย
อ้า
ฉันออกมาทำไมเนี่ยฉันออกมาทำไม
เจอแล้ ว
หัวคัดสรร
ให้ตายเถอะบอกข้าวสารเด้อ
หัว
หัวคัดสรร
ฉันไปแล้ว จุ๊บแจงท่านจุ๊บแจงปล่อย ฉันจะนำนายมาหาไม้คทาจุ๊บแจงไปเอาไม้คทาเถอะนะตรงนั้นอ่ะมันโอเคกว่า
ไม่ ไว้คาถาไม่อยู่แล้ว
ไม้คทาได้มาเปิดเผยตัวตนเลยนะ
ไม่ฉันจะไม่เอาแมกกาจาฉันต้องเอานายก่อนแมกกาจามันโดนไปแล้วทีนึง
นายจะเอาฉันอย่างนั้นเหรอเอ้ยมันมีสเปรย์ขวดสเปรย์ที่ฉันเปิดเผยเลยนะ
นายจะต้องเป็นคน
โอ้ยเจ็บแล้วจริงๆ
ขวดสเปรย์ก็
นายต้องเป็นคนช่วยฉันหา ไอ้ขวดสเปรย์มาช่วยฉันหาหน่อย
เรียบร้อยที่เก็บวันนี้
ไอ้ คืออย่าเปรี้ยว
อะไร
หมวกคัดสรรไปไหนแล้ว
ไอ้บัว
จะโดนแล้วเนี่ย
หาหมวก เราจะเป็นโซ่หาหมวกคัดสรรให้เร็วที่สุด
จะหาหมวกทำไม
มันเปลี่ยนแล้วเชื่อเถอะ
ต้องไปทิ้ง
ทำไมนายไม่
เมื่อกี้
แล้วเหรอ
หาไม้คทาแฮร์รี่พอตเตอร์ฮะ
ฉันก็จำได้ว่ามันมีของเล่นที่เป็นหลุมหลุมรูรูอยู่นี่ไงล่ะจับได้แล้ว
เจอแล้ว
อ้าว
ชาโม่โดน
ปังโดนมาได้ไง
โอ้ยจะบอกว่า map นี้มันค่อนข้างใหญ่แล้วก็ยากมากเลยอ่ะฉันไม่รู้ว่าฉันจะหามันเจอหรือเปล่าแต่ฉันรู้ว่าพี่โมคือไม้มายากล
อ่ะผมโดน
ฉันจับ
รอยแล้ว
แล้ว
พี่โมได้แล้ว
ผมโดนแล้ว
เนี่ย
จริง
งั้นตอนนี้สิ่งที่เราเหลือมีพี่กิจกับพี่ไม้พวกนายใบ้หน่อยสิว่าพวกนายเป็นอะไรสีอะไรก็ได้อะ
ผมเห็นอันหนึ่งที่เขาเป็นไอ้สี่เหลี่ยมมีรูๆอ่ะอะไร
นั่นคือผม
ใช่
สี่เหลี่ยมมี
เล็กๆอ่ะ
เอง
อยู่ชั้น 3 อ่ะ
รูเหรอ
นั่นคือผมเองผมวิ่งไปทั่วแมป
เอาเหรอ
ฉันเป็นถังสีแดง
เฮ้ยสี่เหลี่ยมมีรู
ไอ้ที่หยอดเหรียญน่ะไอ้เกมหยอดเหรียญน่ะ
จุ๊บแจงเราแยกออกไปชั้น3
โอเค
ฉันเป็นขวดสีแดงๆนะ
ขวดสีแดงเหรอ
แดงมากไหมแดงเฉดไหน
ใช่
แดงเข้ม
แดง
ไหน
หรือแดงอ่อน
เฉดสี
<chuckles>
แดง
เอ๊ะ
แดงสดใสไหม
เข้ม ไม่ค่อยสดใส
อ๋อฉันรู้แล้วพี่กิตน่าจะเป็นไอ้นี่
เฮ้ย โอ้ยตกใจหมดเลย
น่าจะเป็นห่วงน่าจะเป็นห่วง
ไม่ใช่มันเป็นเครื่องเคยเล่นไหมที่หยอดลงไปตามรูอะ
ไม่แล้ว ใคร ใครเป็นอะไรอ่ะ
เอ้า
เขาก็บอกอยู่ว่า
อยู่กับ
เอานะ
มีขวดสีแดงๆกับ
คนหา
เป็น
ฉันว่าฉันไม่ไหวแล้ว
สี่เหลี่ยมๆที่มีรู
ไม่หมายถึงทำไมต้องเป็นห่วง
ขวดสีแดงคาดขาวอะ
อ๋ อ
เออ
เอาละทุกคนฉันว่าฉันไม่ไหวแล้วฉันจะเปิดเผยตัวตนพวกมันออกมาว่ามันอยู่
แดง
มัน
เอาเลย
ที่ไหน
จะอยู่ที่ไหนกันนะ
เอาเลย
นายทำดี
เฮ้ย
เอ๊ะ
มากสล็อต
อืม
เฮ้ยฉันรู้แล้วมันเป็นหุ่นยนต์
ไม่ใช
มันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นเหมือนคล้ายๆระนาดเป็นกลมๆรูๆอยู่ชั้น
่มัน เป็น
ระนาด
3มาช่วยกันหน่อยแล้ว
ไว้ก็ไอที่หยอดเหรียญไงไอเกมบอร์ดไอบอร์ดเกมหยอดเหรียญนั่นน่ะ
โอเค
เฮ้ยมันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว
ลงไปชั้นไหน
ไม่รู้มันลงไปไหนโอ้
สายใต้เหรอเจ๊แป้ง
เฮ้ยให้ตายเถอะมันหายไปแล้วมันเป็นรูๆแบบนี้ป้างรูๆแบบนี้
ตรงนี้ เจ๊แป้งดูมันเยอะมากเลย <chuckles> ไหน
โอ้
นั่นมัน
เหรอ
โห
เป็นไอ้นั่น
ให้
โอ้
แหละ
ตายเถอะ
โห
มันอยู่นอกเหนือสายตาฉันเมื่อกี้มันอยู่ชั้น 3 เราต้องขึ้นไปดูชั้น3อีกครั้งหนึ่ง
หาต่อไปนะ
คำถามคือขนาดนายจ่าย
โอ้โห
Robux แล้ว ยังจับไม่ได้เลยนะ
มันจับไม่ได้โอ้โหมันน้อยมากมันเล็กมากและ
ใช่
โอ้โหคุณก็รู้ว่าอีวา
เออ
gamer เนี่ยเขาเป็นคนกลับกรอกขนาดไหน
ฮะ
กรอกว่ะ
ผมยังไม่ได้กรอกอะไรเลย
<chuckles> ก็จะว่าเขาปลิ้นปล้อนขนาดนั้นเลยเหรอ
ฉันไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนแต่ฉันรู้สึกว่าเขามันจะอยู่แถวชั้น3เหมือนเดิมแน่ๆเลยหรือไม่เขาก็อาจจะอยู่บริเวณคำว่า Toys Oh my god เราต้องให้ทำให้ยังไงก็ได้ให้เขาเปิดเผยตัวตนออกมาให้ได้
เออฉันหาพี่ไม้ไม่เจอเลยอะ
ผมอยู่ใกล้ชาโม่
ก็จะหาขวดสีแดงไม่เจออีกอะมีคาดขาวด้วยผมใช่สุดๆเลย
พี่โมเขาบอกว่าเขาอยู่ใกล้ชาโม่อะ
โอ้ยผมไม่อยู่ใกล้ใครเลยเนี่ย
เอ้า
นายต้องบอกฉันนายต้องบอกฉัน
เอานายแล้วนายวิ่งแบบ
ฉันพยายามจับไอ้ขวดนี่
บอกฉันคือหมายถึงบอก Jubjang
ไม่นายอยู่ชั้นอะไร
อ๋อ
อ๋อ
ฉันพยายามหาพวกเขาแต่หาไม่เจอจริงๆมันมีไอ้กลมๆนี่เยอะเหลือเกินมีเป็นล้าน
ชั้น สอง
พี่กิจอยู่ชั้น
ชั้นสองเหมือนกัน
นายต้องเปิดเผย
2
ผมชั้นสองเหมือนกัน
ตัวตนออกมาแล้ว นายต้องเปิดเผยตัวตนออกมาแล้ว
ไม่นะนายมาบอกตอน10 วิสุดท้ายแล้วนาย
อ้าว
โอ้ยฉันโดนปิด
ก็ฟีดฉัน
โอ้แช่แข็งด้วย
โอ้โห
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 โอ้
ร้ายอ่ะ
โก งไม่เปิดเผยตัวตน
โอ้โห
ดูดิผมวิ่งไป
ร้ายเกิน
เนี่ยแล้วดูมาเปิดเผยตัวตนตอน
2,509 2,000
โอ
จบ
้
คนบ้าคนปีทะเล เฮ้ยฉันเป็น seeker
เฮ้ย
โห
เอาแปลเป็นคนหาว่า
เฮ้ยกิดตาย
ฉันเป็นคนหาอย่างนั้น
เราสิ
ไปแล้วทุกคนไปแล้ว
เหรอ งั้นเราต้องใช้พลังเงินแล้วล่ะเปิดเผยตัวตนของพวกมันออกมา
ไม่ต้องใช้หรอก
เงินแต่แบบว่าหาคนแรกเลยว่า
ไม่ฉันจะหาพวกนายอย่างบริสุทธิ์ใจ
โอ้ว้าว
โอ้โหเหมือนที่อาจจะเยอะนะแต่ไม่เยอะเลยอ่ะ
ไม่เยอะเลยคือแคบมากเลย
นับถอยหลัง
โล่งมันโล่ง
3 2 1เริ่มได้โอ้โห นี่มันมิวเซียมเหรอเนี่ย
ระวังผีสิงนะ
ไม่ที่ที่ปลอดภัยที่สุดคือที่ที่อันตรายที่สุด
เฮ้ยอะไร
เอ้า
สวัสดีพี่โ
อ่ะ ไวเกิน
ไม่คือ
บ
พี่โมได้ซ้อนมันเนี่ย
ใจคออะไรคือต้องมาหาตรงเนี้ย
พี่โมโทรเกม
เอาก็ฉันคิดว่าต้องมีคนคิดเหมือนฉันน่ะว่าในจุดที่ฆาตกรเกิดเนี่ยมันจะต้องเป็นที่ที่แบบปลอดภัยไง
หูผมอยู่อย่างเนียนมันเป็นซอกเล็กๆมันเดินเข้ามาดม
โอ้ขอโทษทีนะที่ฉันฉลาดเกินไปพี่โมช่วยฉันหาดีกว่า
ไม่หรอกนายฟลุก
ก่อนที่นายจะเห็นเนี่ยนายเห็นว่ามีอะไรบ้าง
เอาไม่เห็นเลย อ๋อก้อนหิน
อ้าวใบ้ให้เอาไหมหนูใบ้ให้
ไม่ได้สนใจเพื่อนเลยเหรอ
ก้อนหินก้อนหินมันเป็นก้อนหินนูนๆเหมือน
หนูอยู่ หนูอยู่กับแม่
นี่ฉันจะบอกว่าที่นี่คือพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์นะครับผม
เฮ้ย ผมจำได้อันหนึ่งสล็อต
อะไร
มันเป็นก้อนหินนูนๆเหมือนจอมปลวกอ่ะ
หืม
ฮะ
เหมือนจอมปลวกเหรอนายคิดผิดหรือเปล่ามันอาจจะเป็นไข่ไดโนเสาร์
เออมัน มนๆน่ะไม่รู้มันคืออะไรผมไม่แน่ใจ
สมร่าง
อุ้ยแต่ไข่ไดโนเสาร์เยอะมากเลยนะฉันบอกเลย
ตอนนั้นผสมร่างกันอยู่
เฮ้ยฉันเจอแล้ว
อ๋อเหรอ ไหน
มันไปไหนแล้วอ่ะมันเป็นไข่ไดโนเสาร์ มันติดอ่ะโอ้โหฉันจะบอกว่า map นี้ติดด้วยนะครับผมติดมาก พี่โมมันหายตัวไปแล้ว
อืมใช่หนูเองอะ
มันเป็นไข่ไดโนเสาร์
ใช่
ฉันว่านะ มันต้องอยู่บนต้นกล้วยแน่เลย
ผมเจอผมว่าผมเจอ
แจ็คช่วยด้วย
ขยับอยู่อ่ะ
แจ็คช่วยด้วย
ผมว่าผมเจอไอ้ไข่ไดโนเสาร์เป็นเอ้ยโอ้โห
ช่วยด้วย
เฮ้ย
สวัสดีครับ
มันแช่แข็งอีกแล้ว
ไอ้ไข่ไดโนเสาร์เดินผ่านฉันไป
ดีจังพี่จังโม
สวัสดี
สวัสดีครับ
จัดการมัน
แล้วมันวิ่งผ่าน
ไข่ไดโนเสาร์มันไปตรงทางเดินด้วยมันหู เขาเรียกว่า มันมีความเย้ยหยันเราอย่างสูงมาก
เฮ้ยอะไรผมดีชาโม่อยู่
มันเย้ยพี่โม
โอ้ทำไมคุณต้องแช่แข็งผมด้วย
เฮ้ยมันอยู่นี่
โอ้โห
มันแช่แข็งฉันอีกแล้วไข่ไดโนเสาร์เดินไปตามทางพี่โมจับมัน
ก็โดนแข็งอยู่ด้วยกันเนี่ยจะถามอะไร
ตายเถอะ ฉันจะจับตัวแกให้ได้เลย
ไอ้แป้งมันตัวเล็กว่ะ
เขาทำเป็นตัวเล็กเขาทำเป็นตัวเล็ก
อะไร
หาไข่ไดโนเสาร์ไม่เจอ
เอ้ยแต่ว่าแบบนี้ตัวเล็กโอ๊ย
ฉันจะเข้าไปในทุกซอกทุกมุมฉันจะเข้าไปในทุกซอกทุกมุมแม้กระทั่งตูดไดโนเสาร์
ว้ายปากแล้วเจอไอ้ปากแล้ว
สวัสดี
เอาไปตัวไดโนเสาร์ด้วยเหรอ
ใช่
แม่หนูติด
เอาสมณีติดอะไรเนี่ย
อะไรอะนายอยู่ในท้องไดโนเสาร์เหรอ
ติดไดโนเสาร์
อยู่ในหนูคลอดแล้วเป็นไดโนเสาร์
สมน้ำหน้าเข้าไปอยู่ในนั้นดีนัก
อืม
เจ๊หนูติดอะ
เฮ้ยแต่ก้อนหินก้อนหินก้อนหิน พี่โมจัดการมันเอาหินไปไหนแล้วหินไปไหนแล้ว
หนูอยากออกไปอ่ะ พี่แจงมาดูหนูดิหนูอยากออกไปอ่ะ
เฮ้ย มันมีก้อนหินก้อนหนึ่งพี่โมมันอยู่แถวๆนี้แหละ
เอ้า
มันแช่ตัวฉันมันแช่ตัวฉัน
ทำไมมันมืดอ่ะ
เฮ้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 
อ๋อโดนแช่
ไม่คำถามคือ
พวกนี้นี่มันขี้โกง
ซื้อแช่กันกี่คนเนี่ย โอ้โห
ผมไม่ได้ซื้อเลย
เฮ้ยเอาตรงๆนะ มันเป็นแมปที่เหมือนจะหายากแต่ก็หาง่าย ถ้าเราเข้าไปตามซอกตามมุมเราจะรู้ว่าพวกเขาแอบซ่อนไว้อยู่ที่ไหนแต่มีก้อนหินนูนๆก้อนหินนูนๆเราต้องหา
โอ้โหยากอ่ะ
ไอ้ปางไร้ประโยชน์ละหนึ่งคนเพราะว่าไอ้ปาง
อะไรประโยชน์ไปแล้ว
ติดบั๊ก
ช่วยด้วย
ไอ้ฟางอยู่ในท้องไดโนเสาร์
ไปแวะมาดูกันบ้างก็ดีนะ
เอ้ยฟางอยู่ในท้องไดโนเสาร์จริงด้วย
หาเจอไหมพี่โม่หาเจอไหม
ไม่เจอเลยเนี่ยวิ่ง จมหมดแล้วเนี่ย
ฉันว่านะ อาจจะมีบางคนที่กลับไปยังจุดเกิดฉันจะลองกลับไปหาพวกเขา
อยากจะลองตายดูสักที
คือเอาตรงๆแล้วพี่ไม้กับพี่กิตนี่ก็คือแบบว่าจะชนะอย่างเดียวเลยไม่ใบ้เพื่อนเลย
ไม่โอ้โหผม วัด
ฉันเจอแล้วเห็นไหมฉันบอกแล้วมันต้องมีคนที่มันพี่โมมันเป็นไข่ไดโนเสาร์พี่กินมันเป็นไข่ไดโนเสาร์
ผมบอกให้ว่าผมเป็นค้อน
ใช่ใช่ตะกิดไงนี่ไงเรียบร้อย
เอาเลยเอาเลยเอ อ
พี่ไม้เป็นค้อนน่ะ
พี่กิต ใส่ศึกใส่ศึกใส่ศึก
ไอ้จูบีก็รอดอยู่นี่หว่า
แต่เป็นหินไงเมื่อกี้ยังเจอแล้วโดนเจอไปแล้ว
ผมเป็นค้อนผมบอกแค่นี้มันเป็นค้อน
โอ้ค้อนมีเป็น10อัน
ค้อนเหรอ
เทพเจ้าทอ
โอ้โห ค้อนมีเป็นล้านแล้วตอนนี้ไอ้ปางกำลังจะคลอดออกมาจากไข่ไดโนเสาร์เลย
อยากออกไปจากที่นี่
หาออกจากไข่ไดโนเสาร์แล้ว
อยากให้ด้วยมันออกไม่ได้นะพี่
ดีพวกค้อนแบบดี
ปางไม่ช่วยหาเลย
มันมีหลายห้องนะทุกคนเราต้องหาให้เจ
พี่หนูออกไม่ได้
<laughs>
อ
เอ๊ะ
ฉันจะบอกว่าเป็นตัวเล็กนี่ก็ดีเหมือนกันนะเหมือน
หนูรู้ละ
jump scare พวกที่แบบว่าแอบซ่อนตามร่อง
เออ
ผมว่าเขาน่าจะเป็นค้อนที่แอบอยู่ในพงหญ้า
ฉันก็คิดอย่างนั้นเอ้ยฉันเจอแล้ว
โอ้แล้วอยู่ในพงหญ้ามันจะมองเห็นไหมอ้อ
อ๋อ
มันอยู่ตรงท้องถนนมันอยู่ตรงท้องถนนทุกคนอยู่ตรงท้องถนนพี่ไม้
มันเลื้อยไปแล้
มันอยู่จุด
ว
มันเลื้อยไปแล้วมันเลื้อยไปแล้ว
เกิดมันอยู่จุดเกิด มันอยู่จุดเกิดมันอยู่จุดเกิด
เอ้ยหนูเห็นหนูเห็น
เฮ้ยเข้าไปเข้าไป เข้าไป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 
พี่ไม้ใจช่วยพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม้
มันแช่เย็นน่ะโอ้โหฉันบอกเลยว่าฉันเย็นจับใจ
เมื่อกี้มันอยู่เนี่ยมันอยู่หลังกระถางต้นไม้แถวแถวเนี้ย
จริงเหรอไม่มีไม่มี
จริงๆ
มันไม่มีอ่ะมันอยู่ไหนอ่ะ
กลายเป็น ghost แล้ววิ่งหนีออกไปแล้ว
เอาเหรอ
จริงปะเนี่ย
ใช่มันกลายเป็น ghost
กากอยคอยลองคางอามวย
ขายที่ไหนอ่ะโอ้โห
ผมอยู่นี่
มันแปลงร่างเป็น ghost
พวกนายนี่มันซ่อนแอบเนียนจริงๆ
หนูเนียนสุด
<laughs> ปางติดบัก
เนียนมากฟังไม่ทำอะไรเลย
ปางโคตรติดบักอ่ะโคตรฮา
เหมือนคลอดอ่ะ
เออเหมือนเมื่อกี้เราเจ๊เห็นปลาออกมาจากตูดไดโนเสาร์ โอเคค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าสำหรับซ่อนแอบ Prop Hunt ในครั้งนี้นะคะบอกเลยว่า map นี้เนี่ยสนุกมากๆเลยนะแล้วก็มีของให้เราเปลี่ยนเยอะด้วยโอ้โหถ้าไม่ติดว่าต้องเสีย Robux เยอะนะฉันคิดว่าพวกเราเนี่ยน่าจะแบบกดกันรัวๆเลยทั้ง freeze ฆาตกรแล้วก็ทั้ง quick hint เนาะโอ
ใช่ใช่
ใช่
้
หายากมาก
แล้วก็เสียตังค์ด้วย
ใช่แล้ว map นี้นะคะก็ยังมีหลาย map ให้พวกเราได้เล่นด้วยนะก็ยังไงใครชอบนะคะเดี๋ยวแป้งทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะอย่าลืมกด subscribe พวกเราด้วยนะไปละบ๊ายบา
บ๊ายบา
บายบ
ย
ย
าย
เย
อือ
เอ้อ
ขอแตะหน่อยไอติ
เออ เออ
ม
ไอ้ตรงนั้น
อ๋อ
เฮ้ยเราจับไอติมไม่ได้จับไอติมไม่ได้
อ้อหนูติด ไปเลยวู้ฮู้
โอ้โหมันจุกมันจุกมันจุก